นะคะต้องบอกก่อนว่าวันนี้เรามีหนุ่มหล่อนะคะมาร่วมกิจกรรมกับเรามาแล้วนะคะวันนี้เราจะมากับหนุ่มคนนี้ค่ะชื่ออะไรคะ คนน้องเขาไม่ได้ยินเนี่ยเขาไม่ออกมาหรอกชื่ออะไรคะ ใครอยากเจอคุณน้ำขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณน้ำ รพีภัทรด้วยค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีครับ
ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมคะ
ยังมีอยู่เมื่อกี้ที่มาช้าเพราะว่าเมื่อกี้เรียกเรียกแล้วยังไม่มาว่าถ่ายรูปอยู่กับกระเทย กระเทยขอถ่ายรูป
คือเธอจะมีนะคะเอ่อเสน่ห์และกลิ่นนะคะตรงกับเพศตรงข้ามอยู่เสมอ
นะ ฟีโรโมนมันมันมันแพร่กระจาย
มันแพร่มานะคะเดินมาเนี่ยนะกลิ่นพุบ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 ออกมาเลย
กลิ่นธูป
กลิ่นทูบจุดเรียกนะคะนะคะทุกคนเลยเห็นไหมดีไหมดีไหม ง่ายๆพร้อมแจกบัตรประชาชนด้วยคุณลินดา คุณวารุณี คุณวริษา ที่เคาน์เตอร์เครื่องสำอาง BSC Cosmetology นะคะบอกคุณน้ำติดกันแดด
ครับ สีกันแดดเพราะว่าถ่ายละครถ่ายคุณละครคุณอาฉลองแบบส่วนใหญ่จะเจออยู่กับกลางแจ้งแล้วก็
อืม
พอกลางแจ้งก็ยังมีไฟอีกแต่ของคุณอาฉลองไม่ใช้ไฟนะ
อืม
ใช้เป็นแผ่นเหมือนแผ่น reflect ที่ที่สะท้อนแสงอ่ะรับจากแดดแล้ว
แล้วก็ส่งมาให้เลยก็คืออ่ะเมลานินผลิตเลยรับเต็มเต็ม
โอ้โห ทันที มันก็เลยแบบบางทีเราต้องต้องอยู่ในองศาที่ไม่ให้มันตรงกับกับเรามากอะไรเงี้ยเพราะบางทีมันเข้าตารู้สึกบางทีแบบเบลอไปเลยอ่ะ
อืม
ก็เลยแบบว่าต้องอยู่กับแสงแดดตลอดเวลาก็เลยต้องเน้นเรื่องกันแดดแล้วก็ เน้นเรื่องความสะอาดครับเพราะว่ามันเจอทั้งฝุ่นเจอทั้งเครื่องสำอาง แล้วพอเวลาเราเราจะพักหน้าเราทีเนี่ยเราต้องทำความสะอาดให้มันดี
อืม
ผมเพราะเพราะ หน้าตามันก็เหมือนมันก็เหมือนเป็นเครื่องประกอบสัมมาอาชีพของเราอะเราก็ต้องดูแลร่างกายดูแล
อ่าทำความสะอาดยังไงบ้างคะ
ก็จะซันไลท์ โอ้ก็คือจะล้างจะล้างเครื่องสำอางก่อนก็คือมันจะมีใช้สำหรับ
อืม อันนี้จะบอกว่าขนาดเขาเป็นคนแบบนี้นะผู้หญิงฟังไว้รู้ไหมว่าผู้หญิงกับผู้ชายแก่ก่อนกัน
ผู้หญิงดิ
ผู้หญิงแก่เร็วกว่าสิบปีนะคะ
ครับ
อ่าด้วยโครงสร้างของผิวนี่ไม่เกี่ยวนะคะแต่มันก็จะมีผู้หญิงบางประเภท
ครับ
ที่อยู่เหนือกฎกติกาธรรมชาติก็คือยังไงก็ไม่ยอมแก่
อืม นะให้ไปด้วย
เพราะรู้จักดูแลตัวเองนะคะ
ครับ
สำหรับคนที่ดูว่าหน้าตัวเองเนี่ยผิวไม่ค่อยฟู ผิวไม่ค่อยฟูผู้หญิงนี่รับไม่ได้เลยนะผิวไม่ค่อยฟูผิวแป๊บๆฟูมันต้องเต่งนะเออผิวไม่ค่อยฟูผิวแป๊บๆหรือ